เกี่ยวกับเรา
พันเป็นมีตัวแล้ว <laughs>
อย่างนี้มาได้เลย ด้วยนี่เลย ตัดผมเรื่องอะไรนะ
โดนโดน
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
บังแล้วตัวนี้ มันแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวจะมันเกิน
มาแล้วครับ
หมดแล้วมาบานดู
มันกับปักกันนั้น
สายมีไหม เอาแล้วโดนแล้ว
หน้าเหวี่ยงคันไปก่อนเดี๋ยวผมพัน
ยังไปมันยังไป
โดนแล้วมาถึงแล้ว <laughs> น้าปานมาถึงแล้ววันนี้
มือไหม
โอ้ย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 มาแล้ว น้าปานมาถึงแล้ว
มันยังไป
ตีน้องคนตีน้องคน ระวังมันพาพาดกองนะ กองไม่ถูกเท่าไหร่ นี่ปลายกองนะ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ เต็มเงียงเลยนะนะ โอ้ย
เอาซะคนเดียวเลย
เอา
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
เดียวเลย
เรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วครับแล้ว โอ้
คนเดียวเลยเอา
เดี๋ยว ขึ้นมา ขึ้นมา
ยังไงมือแคโล
<laughs> มาถึงแล้วครับหน้าบ้าน ขึ้นมาเป็นปลาดอนะครับ <laughs>
ตะกรอมครับตะกรอม
เรียกติดเต็มบ้าง
แก้มบางไหมแก้มบาง
มัน
มัน
พี่ยงเอาวิ่งลงเลย
แก้มบางแก้มบาง
ขึ้นมา
เนี่ยมันยังไม่ยอมครับ
กดคันเลยหวาน มันนั่นแหละ ได้
ระวังคันนะระวังคันนะ
ไปฟังนู้นเลย
หมดแล้ว
มาแล้วของขาว
โอ้ยไม่ใช่เว้ย
เกลื่อนครับมงเกลื่อนมงเกลื่อน
ไอ้มงเกลื่อนชอบจริงๆเลยกับเหยื่อนี้ <laughs> โอ้ย
ยิงไม่ตามครับนะ
ใส่สองครับใส่สอง
เอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
ใส่สองครับผม
อะไรนี่ปลาจิกตัวแรกมงเกลื่อนเลยเนี่ย
ใส่สองครับ
จริง
โชว์ปลาหน่อยครับ
ว้าย
โอ้
ร้อย
ลอยลอย
ตรงตามไม่ได้นี่
มัน ทำได้ ครับผม <laughs> ทำอะไรนะ <laughs> สุดยอดสุดยอดไม้แรก
เอออย่าเพิ่งโพสอย่าเพิ่งโพส
<laughs> ไม่ปะ หน้านิ้วล้วงเลย <laughs> ถ่ายทันไหมเดี๋ยว
สี่ค่ำนี่ครับสี่
โดน โดน
ก็โดนครับ อะไร
โดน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 
หรือว่า ไว้
โอ้ โดนแล้วครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เอาเลยเลยเลย
กูนอนหรือวะ
อะไรครับอะไร
เข็มบางเลย
โอ้ลบมาแล้ว
เกิดอีกแล้วมั้ง
น่าจะฝูงนะ
เดี๋ยวมันยุ่งกันนะเดี๋ยวมันวิ่ง
ก็มาเทียบ
เออเนอะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดเลย ไม่ใช่ละ
มาดิตัวดีพื้น
โอ้
ไม่ลงมาดื้น อะไรครับอะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรครับ
อะไร
ติดวิ่งติดวิ่งเข้าแล้วครับ
ไอ้แก้มบางแก้มบาง
ขึ้นได้ไหม
นี่มาเร็ววิ่ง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 
เดี๋ยวทีเดียวลืมเลย
แก้มบางครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจียมครับผม
แค่รู้ไหม
เออสายสวยเลยนะบ้าน
ลอยได้แต่
ครับว่า
นี่ครับต้องกัดให้เห็นเหยื่อนี้ครับ <laughs> ติดตาครับผม <laughs> เฉียวก็ติดครับ โอ้ยเหยื่อครับเหยื่อ ยอดยอด
โอเค
ครับผม
แต่ลอยใหม่ดีกว่าเนาะ
ไซโลโลได้นะ ติดหน่วยตาครับผม ครับ ดูเหยื่อดูเหยื่อ
ไปถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งกดสิ
นะ
ขอรูปสักนิดนะคู่เลยนั่นหัวเร็วคู่เลยนะ